บ้านแล้วเนาะ นี่ครับบ้าน นี่รถ ถ่ายให้เพื่อน นี่ต้นเกาลักครับต้นเกาลัก ลูกดก ดูนะดูต้นเกาลักกัน โอ้โหลูกเกาลักนี่ครับ ดกมากๆ โอ้โห ดู ขยาย ปลูกไว้ครับคั่ว ไม่เป็นหรอก ดกครับดกนี่ดูใกล้ๆนี่ครับดกมาก เกาลักญี่ปุ่น ไม่ใช่เกาลักจีนเนาะ ดอกสวยนี่ต้นเชอรี่ครับ โอ้ว่าจะเก็บไปฝากเพื่อนที่ นครปฐมเนาะ เสียดายมันหมดรุ่นแล้ว มีแต่รุ่นใหม่ เชอรี่ลูกสุกก็มีน้อย นี่ครับดูลูก เชอรี่หวาน นี่ครับลูก ดอก อย่างสวย ดอกสวยดอกสวย นี่ลูกครับลูกเชอรี่หวาน มีน้อยอยู่ นี่ครับ บ้านเนาะ ลงรถ ทางเข้าบ้าน ยังเป็นป่าอยู่ครับ เกาลักเกาลัก มีหลายต้นนะครับเกาลัก เดี๋ยวไปดูอีกสักสองต้น เศรษฐกิจพอเพียงในหลวง ต้นมะพร้าว มีต้นสตอด้วยครับมีต้นสตอด้วย นี่ครับต้นเกาลักอีกต้นหนึ่ง คั่วไม่เป็นก็ใช้ต้มเอาครับต้มกินแบบเม็ดขนุนนี่ก็อร่อยเหมือนกัน ต้นเกาลักนะ นี่ต้นส้ม ส้มซ่า สวนมะนาว ป่าตะไคร้ นี่ครับส้มซ่า นี่ต้นสตอ นี่ครับสตอ มีหลายอย่างครับปลูกไว้กิน ต้นลิ้นจี่ก็มี แต่ทีนี้ วันนี้ผมก็มีงานหาเก็บเห็ดให้เพื่อนแต่ผมไปดูแล้วมันไม่มีเห็ดคางหมูเนาะ มันไม่ใช่หน้ามัน แต่เวลามันออกเห็ดออกหลายอย่างครับ บ้านโอ้ ปกติก็ปกติ
เราไม่ได้หา กล้วยนี่มันอยู่ในหลังแท้ๆมันทั้งหมดที่ขึ้นน้ำตาล
นี่ครับนี่ครับหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ ใหญ่ไหมหน่อไม้ หน่อไม้ชินจู นี่ครับ หน่อไม้ชินจูดอกไม้ชินจู มันฝนเพิ่งตกอะเนาะ นี่ออกอีก หลายหน่ออยู่ครับกำลังออก นี่ หน่อไม้หวานเนาะ แล้วนี่ ชมกันชมกันเห็ด ไม่มีแล้วไม่ใช่หน้ามัน นี่ครับกระท้อนร่วงให้เกลื่อนดินเลย กระท้อนกระท้อน เต็มต้นเลยครับกระท้อน ร่วง เดี๋ยวได้สอยไปฝากเพื่อนที่ ทำงานเนาะมะพร้าวก็ปลูกไว้ปลูกไว้หลายอย่าง ขนุนก็ปลูกครับนี่กระท้อนกำลังเกิดใหม่ โอ้ เดินชม เพื่อนบอกว่ามาบ้านให้ถ่ายวิดีโอให้ชมหน่อย เราจะไป นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ มีอยู่มีกิน นี่ครับไร่มัน ป่ายู โอ้ เยอะอยู่เยอะอยู่ ยังเป็นป่าอยู่นะครับแย้ก็เยอะขนาดแรงมา แย้วิ่ง หัวชนกันแทบใส่หมวกกันน็อกเลยโว้ นี่ครับป่ามัน ไปดูต้นมะบกใหญ่ ผึ้งหลวงก็ทำรังอยู่ ผึ้งหลวงทำรังเนาะ ดูครับดูครับนี่ไร่มันสับปะหลัง นี่ต้นมะบกจัก ที่ผึ้งหลวงชอบทำรังครับ เดี๋ยวเราไปดู กัน นี่ครับ ต้นบกยักษ์ โอ้ ผึ้งหลวงชอบทำรังอยู่ปลายมันนะครับ กล้องไม่นิ่ง ภาพปกติ ป่ายูครับเดิน โน่นป่ายูเดินมาเรื่อยๆมาหาเห็ดด้วยเห็ดไม่ออก โอ้ผิดหวังผิดหวัง จะเอาไปฝากเพื่อน ที่ สมุทรสาคร โอ้เขียว ดูใครเอาเขียวมาทิ้ง เขียวที่บ้านนี่ครับ พอดีมาเก็บเขียวด้วย โอ้ยังใหม่อยู่ สงสัยแม่ นี่ครับ ป่าอยู่ป่ามัน ป่าอยู่ก็ประมาณ6 ไร่อะครับ ป่ามันก็หลายไร่อยู่ หลานทำเนาะปีนี้ เอาละครับนู่น หาเห็ดไม่เจอ ไม่มีเนาะ ฝนเพิ่งตกนู่นป่ามันครับ ต้นบก ครับ ก็ จะลง YouTube ให้เพื่อนเห็นเนาะ นี่ครับนี่ครับ YouTube Facebook เพจ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะก็พออยู่ได้อยู่ หารับจ้าง เขื่อนก็ฝายก็มี เดินกัน แดดก็กำลังออก แต่เสียดายเห็ดไม่ออกครับ ฝนเพิ่งตกได้ ไม่นานเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นขนุน กระรอกก็เยอะครับกระรอกแทะขนุน ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ทางเข้าบ้านยังเป็นทางลูกรังอยู่ แย่ทำรังกลางถนนเลย เสียงนก เสียงธรรมชาตินกหางบ่วงเนาะ นกชนิดนี้ เวลามันเจอศัตรูหรือเจออย่างอื่นมันจะทำเสียงเหมือน แมวได้นะครับเดี๋ยวชมนกหางบ่วงโอ้บินไปแล้ว โอ้ว่าจะขยายให้ดูหน่อย นี่ครับมันชอบทำเสียงเลียนแบบบางครั้งก็เสียงแมว ขู่งูขู่ศัตรูเนาะ นกนี่ดัดเสียงได้ อ๋อไปไหนละจะขยายเพื่อนดูท่านหน่อย นกหางบ่วง เวลามันทิ้งหางหางอย่างสวยเลย นนเสียงนกร้อง นี่มะพร้าวไฟครับมะพร้าวไฟมะพร้าวแดงเนาะ โอ้กระรอกก็ นกเยอะแยะ ชมกันชมกัน นี่ก็ต้น มะนาวโห กำลังสุกเต็มต้น แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันเปรี้ยว นี่ครับ ยังจะขยายอยู่ นี่ขนุน ดูขนุนครับ กระรอกแทะโอ้ยเป็นโพรงเลย นี่ครับกระรอกแทะ ขนุนลูกใหญ่ๆโคนต้น นี่ครับ อยู่โคนต้นนะ บนต้น ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ เอาละครับเท่านี้แหละครับเดี๋ยว คิวหน้าจะทำวิธีทำน้ำหยดให้ชมเนาะ